นี่สิละ
นี่ครับขวยแมงจีนูนครับ
อืมเนี่ยขวยมันเห็นบ่
นี่ครับขวยแมงจีนูนครับต้นใหม่ๆนะครับคุณยายบอกว่าใหม่ๆเลย
ปูนใหม่ๆเลยนะ
ปลาสิลายครับมึง
นี่นี่ปูนใหม่ๆนี่
ไปครับลุย
มันหัวกระมุด
ตัวน้อย
เด้
ตัวน้อย
โอ้ไม่ผิดน้อยอยู่
ตัวน้อย
ตัวมีอยู่ตัวใหญ่กันนี่
พุ่นพุ่นพุ่นไม่ได้นั่นนั่นนั่น
นั่นแหละครับพี่น้องครับ
มันเดินเดินเดิน
คุณเลยใหญ่คุณน้ำมอมเลย ลายครับพูดนี่ลายลาย มาแล้วมาแล้ว
ให้เขาสิ
กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามผมด้วยนะครับ
ครับมื้อนี้ ผมยายทวดสิพามาหาน้องกินอยู่ตรงหน้าครับ ไปกันเลยครับ พอแล้วครับพอแล้วครับแม่งกินนู่นครับ จุ่ม จุ่มจุ่มต่ำๆเลย
นี่ค่ะ
นะครับ ได้แล้วครับ ครับ แม่งกินนู่นไข่ครับแม่งกินนู่นใหญ่
นี่นั่นนี่ถ้าเอาไปมากสิเอกนี่ต้องถูก
แม่งกินนู่นครับแม่งกินนู่น นี่หูหนึ่งหลายตัวไม่ได้ โอ้ยสองตัว ตัวที่สองที่สอง มาอีกแล้วมาอีกแล้วหูละสิบก็มีอยู่ท่านครับคุณยายว่า
ว่าสีกับนี่ตัว แต่ของปีนี่เป็นโง่ละหลายเลย อืม อืมเอาไปนึง
นี่แล้ว
เย้
เย้สามตัวแล้ว แซ่บครับแซ่บ
ก็เป็นแดงๆตัว
แดงๆก็คือนี่เลย เห็นปะ
หนูยังกินนุ่นหน่อย
กินนุ่นหน่อยครับตัวนี้
อันนี้ก็ไม่กินนุ่นหน่อย
กินนุ่นหน่อยกับมี่ อืมเป็นไงครับ ครับแม่งกินนุ่นหน่อยกับแม่งกินนุ่นไงครับ ฮ่าฮ่า มาแล้วนะ กดเรากับปิดหูหน่อยครับมากวนไม้เที่ยวนะ เดี๋ยวคุณยายข้างหลัง โอ้ กินนู่นหน่อยก็เอา
ตัวหน่อยตัวน้อยของเธอ
ยอดครับเย้ได้อีกแล้ว มาแล้วครับเด้อมาแล้วเด้อเริ่มในไลน์แล้วเด้อ มาอีกแล้วยายกดใส่เลยมัน
มันผมมันหลายตัวก็คือมันผมเนาะ พุดเป็นก็ได้เด้อแต่คือ มันดุเป็นนั้นไม่ได้
ใช่ตอนแรกกบนี่นะ
บ่หัว
กดเราก็ทมใหม่ครับ นั่นแหละก็มากดใหม่ หาเบิ่งน้ำเหงาไว้นะครับ ถ้ามีหูกับก้นครับ เต็มแล้วก็ก้นได้เลยครับผมครับวิถีชาวบ้านของเราครับ ทรัพย์ในดินครับสินในน้ำ ได้อีกแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นี่กินนู่นนะครับ เป็นนุ่นใหญ่เด้อครับนี่เด้อ จะไปใส่ขี้ ครัวครับแบบนี้ แซ่บๆอีกแล้วอีกแล้วคุณยายได้อีกแล้วครับ
ไปก้อย
เออตัวดี
โอ้
โอ้
ติดตาม
มันหมอนครับ
ได้ซับบ่
บ่คุณยายแต่ใส่ขี้ดิน
ปวดขึ้นมาบ่ขึ้น
เป็นแต่มีหลายนะครับคุณยายหู
มันเป็นกล้วยจ้ะมัน
หาตัวครับ
มันเหมือนกล้วยเก่าเด้อเนี่ย
หวยไหมครับคุณยายครับเริ่มมีวิชาแล้วครับคุณยายบอกมันจะมีหูมีขวยครับนี่ครับ นี่ครับหูนะครับ
ไม่พูดได้
อยู่อ่ะ
นี่ครับออกไป มีตำครับว่าท่านเด็กอยู่ บดกบันไดครับต้นนี้บ่คือต้นพุ่นต้นพุ่นจะดกกว่าครับแต่มันอยู่สูง สองตัวแล้วครับหูนี่ คุณยายคุณยาย
ขึ้นมาบ่เห็นก็มี
สาม
ยายบ่เห็น
<laughs> นี่ครับ ตรงมีร้านมานำครับ
ยายตาบ่ค่อยดี
แข้งทีมก็มีครับหลายๆ <laughs>
ไต่ขึ้นมาก็บ่เห็นแล้วบ่เห็นหงเนาะ
ไปกับพวกนะครับ แล้ว ก้นเราก็กบครับก้นเราก็กบ มีต่อ ต้องตำรวจก็ไหนคุณยายครับมีขวยมีมูลบ่ครับ เป็นยังไงครับ
มีขวยจักหน่อย
คุณยายหวยมีเลย
มีขวยจักหน่อยวะ
อืม มาลองกลมึงนะครับสิได้บ่
เก็บเอาแล้วบ่ขึ้นนั่น
อ่า
โอ้ จักโต
มานครับมานสามตัวครับ
ปาด
เก็บอีกหน่อยจักหน่อย
ลองกลครับ สามตัวครับ คุณเราก็กบครับคุณยายบอกรอบหนามากลใหม่ ครับอันนี้ครับ เป็นห้อยเพิ่นมาบากเอาขี่ย่างครับ ขี่ย่างไปออยไฟครับ ครับ
ว่า
ห้อยเพิ่นบากเอาขี่ย่างครับ บากเข้าไปแล้วก็ไฟร่น แหวงกันสีมีอย่างครับออกมาครับมีอยู่ครับนี่เนาะ นะครับ เป็นเชื้อเพลิงไหนครับ โอ้ ได้อีกแล้วครับสองตัวครับ โอ้ นี่กินนู่นหนักครับ ชัดๆครับชัดๆ เออ ติ่มดากก้นนี่มีแต่ไข่นะครับนี่ครับมีแต่ไข่เด้อ
ใช่
ไข่เด้อครับยามนี้เด้อ
ขาวใส่กัน ใช่
นี่ครับแต่ไข่เด้อครับยามนี้ครับ มา มาพอนามาตึกป่าครับ วานแหตึกป่า อยู่หลังฝาชลประทานครับ บ่อใหญ่ตัวนึงมันตกไปทั้งคน
เขียดตัวนึงอยู่ในเพียเอ้า
เงียบออกเก็บมาพัด
โอ้ยมีหลายตัวจัง
หลายใหญ่หลาย
โอ้หลุมนี้หลายโต
มันมีขวยเนาะ
หลายครับหลายนี่หาแล้วนี่ หก
มันมีขวยมันสลาย
มีควยมันจีลายครับ
แม่
ว้าว้า
เก็บเก็บเอาเลยเหรอ
มันจะไปพี่น้องเนี่ยมาเลย ว้า
มีเด้ผักหนาม
ทางนี้ครับทางนี้ เดี๋ยวค่อยถ่ายเก็บผักน้ำน้องก็ได้เลย
ไม่อยากเก็บตัว
ว้าว
ป้าทุกนี่คือหลายแท้
มันอยู่เป็นผงเลยหมดเลย
อืม เป็นขวยเนาะ
ย่างติดมือย่าแต่เป็นมือตกหูเลย
ใช้ได้แม่กับบ่คงเนาะแม่บ่เห็นละ
ปล่อยมันใหม่ก็ได้ มันไม่เดินมือวะ
เออ
เกือบ ไปลวกกินกับแจ่ว กับกล้วยกับลาบ
คนละคนมันจะน้อยละ
มันไม่กินนู่นนะครับ
อันนี้ก็จะไม่หลายนี่เพราะ
นะครับเก็บผักน้ำครับผม อยากผักน้ำครับ ว้าว ไหนนะครับเริ่มเกิดอยู่น้ำขางห้วย ครับต้นผักน้ำก็ จะมีใบครับ หลายแฉกนี้นะครับ ครับต้นเขาก็จะมีน้ำครับแต่ซุ่มนี่ใบแก่กินบ่ได้ครับ กินได้เป็นยอดอ่อนครับ
จักโต
เจ็ดโตครับหลุมเดียวครับ
ป้าด
ห้วยเดียวเลยห้วยเดียว
นี่ขวยมันหลายตัวเลย
เก้าโตเลยครับหลุมเดียวห้วยเดียว มีได้สิบโตครับตัวน้อย สิบโตครับตัวน้อยพอดีครับ นี่แหละยายแน่นะครับเนี่ย หนึ่งตัว ข้อขาดครับ ครับ หนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สอง โอ้ยเบีย ไม่ต้องเคลียร์น้ำดินครับ
ไม่ป่วยตัว
จกขึ้นมาเคลียร์ครับ
ไม่ป่วยเถอะ
นี่วะ เคลียร์
จับแล้ว นี่
ไปให้เอาคือ นะครับ ไม่ไหม้แล้วครับ
เดินข้างหน้า
จักตัวละ
สี่ตัว รุมนี้
สี่ตัวแล้ว
สี่ตัวแล้วครับรุมนี้ครับ
พูน เด้เด้
ห้าครับมากแล้วครับเรื่อยๆครับ อย่าประมาทด้วยครับ คุณใหญ่ว่าบางดมสามสิบสี่สิบครับ
ไม่กินมันน้อย
ที่หน่วยกับมีครับ หกตัวแล้วครับรุมนี้ครับ นี่ครับรุมนี้ครับเห็นขวยมันอยู่ครับ มาลุ้นครับว่าจะมีเปล่า อ่ามาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วครับได้แล้วครับ สงสัยมันจี้จากปีผมลงไปเลย
ไม่ถ้าสากันจะได้สีถึงเขาเห็นเนาะ
ลงไปแล้ว
นี่
ถึงมันนั่นแบบก็ไม่ใช่ตายเลยสัก
นี่เด้โอ้
ลายครับลาย
ยายมันอยู่ในหู
เริ่มหุ้นลายครับ
ระวังซับมันเด้อ ด
โอู้ หนึ่งสองตัว คนอีกใหญ่ลายอยู่หรอกคุณ
บ่เห็นมันนั่น
พูดอะ
ไม่ไม่อยู่ซื่อๆได้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เมื่อไหร่บอก
บ่ เนี่ยไม่มาวางไว้ซื่อได้เห็นบ่นั่น
โอ้ไม่หรอก
อืม
ไม่หรอก
ไม่บอกมันก็มาลง
โอ้ยายเอาลงอยู่จัง
แรกเอาลงมันก็มันเอาลงตะกอมันหั่นละ
นั่นเดี๋ยวยายยายยาย
ตะกอมันหั่นละว่ามาคนอยู่เรื่อยอยู่
อืม
อืมสงสัยก็สิมีหูมันอยู่นี่ยาย
แม่นอยู่บ่
ดอนนี่หมดนะครับก็ได้อยู่ครับ สี่สิบห้าสิบตัวครับ เดี๋ยวจะไปต่ออีกดอนต่อไปครับคุณยายเข้าไปแล้วครับ ตามมาเลยครับ แต่ปะตองแต่ปะตอง ตองไม่แห้ง ครับมาแล้วครับ ลงมาใหม่นี่คุณยายมาแล้ว
มันมาหมุน
นี่เรียก
ยาย
มาหมุน
คุณยาย
บ่เห็น
มันมาหมุนไม่ตัวมันมาหมุนก็มันมาหมุนไม่เลย
นี่
เด้เด้
นี่ครับคุณยายมีอยู่ ขวกเลย
นี่นี่บ่
สาม สามแล้วครับลุมนี่ สาม เหมือนเราในดิ สี่ครับสี่โอ้มีตัวไงครับ ไข่เต็มท้องเลยครับคุณนะ
ไข่เต็มท้องเลย เด่นเด้
ห้าครับ นั่นขวยขี้นูนขวยขี้นูนขวยขี้นูน
นี่บ่
นี่
อันว่ากลบ่แม่นว่าบ่มีเด้ติบ่เห็น ฮันดียายเด้เด้เด้อ้ายอ้าย
ใหญ่
ยายอย่าเพิ่งขุดออก
ขวดมาเลยขวดมาเลยใหญ่ขวดมา
บ่แม่นบ่ได้ นู่นๆอยู่คั่นน่ะ
อืมแต่ จกมาเลยใหญ่
ยายบ่เห็น
นี่บ่ นี่แม่มันจะ นี่แต่ เอาใหม่เลย
ปวดแห้งแล้วแม่ลูกมันยังบาดมือดื้อ
เอาใหม่เลย มันเงาหักใหม่ นี่ก็ได้
บ่แม่นบ่
ตรงนี้ทานังนะครับเวลาจบ
อืม สองโต
นี่ขามมาทั้งหมดเลยใหญ่ ขึ้นมาสองเลยบ่
ลูกมันที่เก่าบ่
ครับ นั่นแหละ อุ้ยผุนไหนใหญ่คนเต็มเลย
ใส่
หมดจกมาครับ
เด้นี่เด้
อืม
โอ้ ว้าว มันสิหมนนี้
ไม่มองไม่นะมันดู
<laughs> ยายบ่เห็น
ให้ยักโตแล้ว
ไม่มอง
มีแต่ว่าบ่มี
ยายขวดทั้งเจ็บทั้งกี่กัน ซับความจ้ะ
คุณ
ไหน นี่ปะ ตัวนึง โอ้สามสี่โตพุ่นอะ
ทำมาอีก
หมุนนะครับหมุนนะครับพี่น้อง
โอ้โอ้ย น่าสิตายก่อน
โอ้เส้นหมักปลาเส้นเงินแมงจีนู่นยักเขียวยังก่อน
สี่โต
ง่ายพอหรอปะ
ตัวนี้หาเบิ่งดูตัวนี้แห้งๆคักนี่
มันง่าย
นี่มาเบิ่งขวยมันน่ะซ้อม
จกเข้าไปไหม
มันง่ายเดี๋ยวเบิ่งขวยก่อนเนี่ยเปิดไฟมาสั่งครับ
จกเข้าไปไหมเนี่ย
ขวยมันนี่ล่ะขวยมันก็เป็นจังซี่ล่ะ
นี่ครับขวยแมงจีนู่นครับ
อืมเนี่ยขวยมันเห็นบ่
นี่ครับขวยแมงจีนู่นครับ ต้นใหม่ๆนะครับ คุณยายบอกว่าใหม่ๆเลย
ปูนใหม่ๆเลยนะ
ปลาสีลายครับมึง
นี่นี่ปูนใหม่ๆนี่
ไปครับลุย
เด้
ตัวนี้หน่อย
โอ้ไม่ผิดน้อยอยู่
ตัวน้อย
ตัวมีอยู่ตัวใหญ่กว่านี้
พุ่นพุ่นพุ่นนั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 ่น
น้องนะครับพี่น้องครับ
มันเห็นมันเห็นมัน
คุณเลยใหญ่คุณน้ำบอมเลย ลายครับหุ่นลายลาย มาแล้วมาแล้ว
เขาสิแล่น
นะครับ ครับตามมา นี่ เป็นฝายชลประทานนะครับนี่สะพานของย่างขาม ข้ามครับหาสิข้ามมา ติดป่าครับ กระถินริมรั้ว อันนี้กินได้นะครับกับตำบักหุ่งครับ เอาแล้วก็เก็บไปเลยครับ นี่นะครับ
โอ้ย
นี่แหละครับวิถี อีสานของเราครับ ย่างไปใส่กับมิได้น้ำกินครับผม เออ คุณยายทานเลยเด้อ คุณยายย่างก่อนเดี๋ยวสิลงกันครับ ผักกระถินไปน้ำกินกับตำบักหุ่งครับ
เด่นเจ
ไปครับ ตายแล้วครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา ของกินเฮามีอยู่เต็มอยู่อยู่ที่ว่าเฮาสิดูมัน หากินวะครับ แต่ก็ระวังไงนะครับตกห่วยลงเลยนะครับ ไปครับครับ มื้อนี้ก็ สิกลับแล้วหาแมงกินนู่นมาแล้วครับ ฝากรอคลิปต่อไปว่าเสี่ยวแมงกินนู่นเป็นยังกินครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ